ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยข้าราชการ และผู้มาอยู่ร่วมงานณที่นี้ รู้สึกปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่ได้มาแสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชสดุดี แต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในโอกาสจัดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เงินตราคู่แผ่นดิน นวมินทร์องค์ราชันวันนี้ ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ประจักษ์แก่ใจว่า ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง อาณาประชาราษฎร์ผาสุกร่มเย็น ก็ด้วยเพราะพระบารมีที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เป็นพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ตลอดเวลาแห่งการดำรงสิริราชสมบัติ ตราบถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 65 ปี ทั้งนี้เพราะได้ทรงงานหนักยิ่งกว่าพระราชาธิบดีประเทศใดๆในโลก พรั่งพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ล้วนมีพระราชจริยวัตรงดงาม ทรงปฏิบัติพระราชกิจถวาย สนองพระราชดำริอย่างเข้มแข็ง สมบูรณ์ตลอดมา ซึ่งพุทธศักราช 2555 นี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงทุ่มเทบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เคียงข้างใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสมอมานั้น ทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาเช่นกัน จึงเป็นมหามงคลสมัยพิเศษอีกครั้ง ที่บรรดาพสกนิกรจะได้ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติคุณให้แผ่ไพศาล คณะรัฐบาลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ จึงกำหนดจัดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เงินตราคู่แผ่นดินนวมินทร์องค์ราชันครั้งนี้ ให้งดงามยิ่งใหญ่ ครอบคลุมสาระที่เป็นคุณประโยชน์ ด้านการศึกษาและเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองอย่างดีสืบไป ข้าพุทธเจ้า ในนามประธานงานนิทรรศการ จัดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคล น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นราชสักการะ ด้วยพระมหาพุทธานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย เดชะพระบารมี แห่งพระสยามเทวาธิราช สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล ตลอดทั้งสมเด็จพระบุรพ มหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลบำรุง และดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเกษมสำราญ พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระเจ้าเหล่าประสบนิกร ยั่งยืนตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ